สวัสดีครับวันนี้ถือว่าเป็นวัน บรรยากาศสบายๆนะครับเพราะว่าจะไม่ได้พูดถึงวิชาการแล้วก็จะไม่ได้ อัปโหลดขึ้นทาง Facebook นะครับก็จะเอาอยู่เฉพาะตรง YouTube อย่างเดียวเพราะว่าจะมีเวลาคุยกันเยอะนิดนึงนะฮะสำหรับวันนี้ ที่ตั้งใจเพราะว่า วันที่เราจะเดินทางกลับ บ้านนะครับเพื่อไปหาครอบครัวเนี่ยกลับกลายเป็นว่า ไม่ได้กลับนะครับ เพราะว่ามี ความเสี่ยงนะเรื่องของโควิดนี่แหละครับโควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะฮะ แต่ที่อยากทำก็เพราะว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องของวิชาการนะครับวันนี้จะพูดเรื่องของเพลง เราควรจะสังเกตได้นะครับว่าวันหนึ่งหรือว่าวันไหนที่เราได้ยินเพลงหนึ่งเนี่ยครับแล้วกับอยู่กับเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเราจะจำได้แล้วก็ รู้สึกลึกซึ้งกับมันนะครับ เอาไล่มาตั้งแต่สมัย อายุ 12 13 ก็แล้วกันนะฮะช่วงนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นช่วง เริ่มจะเป็นวัยรุ่นนะครับ เริ่มมี ความรักนะ แต่เป็นความรักภาษา puppy love นะครับก็คือ อาจจะมีประมาณว่า เนี่ยไปรักเขาแล้วเนี่ยเขาไม่รักตอบ แล้วทำให้เราเนี่ย ขอบใจเขานะเหน็บแนมนิดหน่อยนะ ขอบใจจริงๆนะ โดยเพลงพี่เบิร์ดเนี่ยก็เข้ามานะครับซึ่งมันก็จะสอนให้เรารู้ถึงเรื่องของความรักนะ ว่าความรักที่แท้จริงคืออะไรนะเดี๋ยวลองฟังเพลงดูนะครับ หรือร้องไปด้วยกันนะเดี๋ยวจะมีรูปให้นะครับจะเป็นเหมือนคาราโอเกะนะครับร้องไปด้วยกันเลยก็ได้นะครับเผื่อใครร้องได้นะครับ
อยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง ถึงคนที่เคยซึ้งใจ สุดท้ายก็จากกันไป และเหลือทิ้งไว้เพียงแค่ความทรงจำ อยากขอบใจที่สอนให้ ฝันและไฟจนชื่นช่ำ สอนให้เจ็บให้ช้ำ ให้จำบทเรียนที่แพงเหลือหลาย หากครั้งนี้ ไม่มีเธอลวงหลอกไว้ ฉันนี้ คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บครั้งนี้ ไม่เป็นดังครู สอนฉันให้เข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจ จริงๆ ถ้าหากครั้งนี้ ไม่มีเธอลวงหลอกไว้ ฉันนี้คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บครั้งนี้ เป็นดังครู สอนฉันให้เข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจจริงๆ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจ จริงๆ
ครับก็หลังจากที่ผ่านอายุเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว ก็ได้เข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นโรงแรม ในตัวเมืองของจังหวัดน่านนะฮะ ปรากฏว่าก็มีวัยรุ่น สูสีกันนะครับเขาก็คงจะอายุประมาณสัก18นี่แหละ แล้วมันก็มีเพลงของพี่เสือนะช่วงนั้นเนี่ย โอ้โหเขาร้องได้ดีนะฮะเหมือนกับเอาตัวตนมาร้องเลย ก็ช่วงที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย จะมองในแง่หนึ่งก็คือ ความที่มี ความคิดเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกทางเดินของตัวเองได้นะครับ ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันจากพ่อแม่นะฮะ ก็จะเป็นคนที่ได้เปรียบนะครับ แต่คน ส่วนน้อยนะครับหรือคนส่วนหนึ่งเนี่ยจะต้องมีความเข้มแข็ง ที่จะต้องต่อสู้ด้วยตัวเองนะครับเพลงนี้ ก็เป็นเพลงที่สะท้อนถึง ความขัดแย้งในตัวเองนะครับ ว่าจะยังไงนะลองฟังดูนะครับ18ฝนนะครับ
อาจจะมีบางทีฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนรับฟังเรื่องราว บางที่มี บางทีก็เหมือนไม่มี มันคือนรกดีๆบางทีฉันก็ปวดร้าว เฝ้าอิจฉา ดูใครเขาพบครอบครัวทำไมฉันมีแต่ตัวหวาดกลัวไม่รู้เรื่องราว รู้บ้างไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคนคอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาว มันร้าวในใจสิ้นดีอย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน
เริ่มไอ
เกิดกำแพง กำแพงที่เรามองไม่เห็น จิตใจฉันแทบจะชาเย็นเหมือนไม่มีจิตใจ เกิดปัญหา ปัญญาก็มีแค่นี้ผ่านฝนแดด18 ปี เป็นทางแยกอันตราย อาจจะเหมือน อนาคตฉันไม่มี ใครๆก็มองไม่ดี แต่ใครจะรู้ข้างใน รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคนคอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาว มันราวในใจสิ่งดีอย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจ สับสน รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาว มันร้าวในใจสิ้นดี อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาว มันร้าวในใจสิ้นดี อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน
หลังจากนั้นเนี่ยอายุ 18-19 นะครับก็ได้ไปเรียนต่อเจ้าพนักงานเภสัชกรรมที่วิทยาลัยสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยพี่อัศนีวสันต์เนี่ยกำลังดังนะครับ ก็เขาก็มาเปิดการแสดงนะครับที่ขอนแก่นนั่นแหละนะครับ ผมและเพื่อนก็เอา จักรยานยืมจักรยานของวิทยาลัยไปนะฮะ ไม่ได้เข้าดูหรอกครับ <laughs> ไม่มีค่าตั๋ว เราต้องแอบฟังดูนะฮะหรือไม่งั้นก็เจาะรู ดูนะ ก็ ดูจน เพลงที่ชอบก็คือก็เคยสัญญานะครับ ก็เป็นช่วงที่วัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นตอนปลายละนะ ก็ลองฟังดูเพลงนี้ก็คล้ายๆกับเหมือนเคยเจอมาเหมือนกันนะครับ เคยเจอมาเหมือนกันก็เคยสัญญาเหมือนกัน
ก็เคยสัญญา เป็นมันเป็นไม้ ก็เคยสัญญา ช่างพูดง่ายได้ บอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้ ไม่มีท่าทีอื่นใด ก็จะรู้ สิ่งเหล่านั้น ถึงวันก็สายเกินไป ก็เคยสัญญา ก็ว่ารักกัน ก็เคยสัมพันธ์ ก็มันก็หมาย ก็เธอนั้น บอกกับฉัน รักกันเป็นอันเข้าใจ ไม่เคยคิด ไม่เคยถาม เพราะ ความที่ฉันมั่นใจรักเธอ ได้แต่ร้องเพลงปลอบใจ ตัวเรา ก็เขา มาเปลี่ยนไป หัวใจ แม้ วันหนึ่งเธอ รักใคร เขา มาเปลี่ยนไป บอกกันสักคำ จะทำใจ บอกกันสักคำ จะได้จำไว้ ว่าสิ่งนั้นสิ่งที่ฉัน ให้ความสำคัญกับใคร ต่อแต่นี้ ไม่มีเหลือ ไม่มีแม้ความเข้าใจ ในสัญญา เวลาเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยน จังอะไร ใจหนอใจคน เคยเคียงคู่ ลองคิดดู จะรู้บ้างไหม บอกกันสักคำ จะได้ทำใจ บอกกันสักคำ จะได้จำไว้ ว่าสิ่งนั้นสิ่งที่ฉัน ให้ความสำคัญกับใคร ต่อแต่นี้ ไม่มีเหลือ ไม่มีแม้ความเข้าใจ ในสัญญา